こんばんは皆さんนะครับ วันนี้นะเราก็ถึงบทที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนใหม่นะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์เนาะเซนเซบอกก่อนเป็นซีรีส์คือสอนภาษาญี่ปุ่นคู่กับภาษาอังกฤษเป็นเรื่องของพื้นฐานไวยากรณ์นะครับ แต่ก็จริงๆก็ถือว่าก็เป็นขั้นที่เอาไปต่อยอดได้แล้วนะครับ ไม่ไม่ถึงกับพื้นฐาน very basic อะไรขนาดนั้น ทีนี้อ่ะสำหรับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็สำหรับ หัวข้อนี้นะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของเตะฟอร์ม เตะฟอร์มคืออะไรก่อนนะ <coughs> เตะฟอร์มคืออะไรนะ ทุกคนฟังให้ดีๆ เตะฟอร์มเนี่ยก็คือเป็นรูปหนึ่งของเขาเรียกว่าเตะเคนะ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีวิธีการใช้เตะเคเนี่ยหลากหลายนะครับ วิธีการที่หนึ่งเวลาเราผัน verb หรือคำกริยาเป็นรูปเตะนะ เพราะว่าเราจะพูด verb หลายๆตัวพร้อมๆกัน อ่าเขาก็ใช้กริยารูปเตะฟอร์มเนี่ยแหละในการอธิบายนะครับ ในการเรียง verb หลายๆตัวในภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ทีนี้บางทีก็มีผันเป็นรูปเตะคุดาไซนะฮะ เตะคุดาไซก็จะมีความหมายว่า กรุณาทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ เช่น กรุณากินก็คือคำว่าทาเบเตกุดาไซกรุณาดูมิเตกุดาไซหรือกรณี if you want to ask if you want to ask permission we have to use てもいいです expression อ่านะฮะ てもいいです expression อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้ permission อย่างเดียว asking permission นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของรูปเตะฟอร์ม อ่ะ ทีนี้เรามาดูตามคำกริยาเนาะ กริยาที่ลงท้ายด้วยหลุเนี่ย ลงท้ายด้วยหลุเนี่ย เราจะตัดหลุออกนะครับ แล้วก็เติมเตะได้เลย เช่นจากมิรุเป็นมิเตะ ทาเบรุเป็นทาเบเตะ อย่างนี้นะครับ ทาเบรุเป็นทาเบเตะ โอเชรุ โอเชเตะ เนรุ เป็นเนเตะ อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีอีกกริยากลุ่มแรกเลยนะฮะ ที่ลงท้ายด้วยอุสึรุ ถ้าลงท้ายด้วยสามตัวนี้นะครับ สามตัวนี้เนี่ย ให้ปรับมันเป็นซื้อเล็กและลงท้ายด้วยเตะ อ่า ปรับมันเป็นซื้อเล็กและลงท้ายด้วยเตะ อย่างเช่นเข้าเป็นคัตเตะ มัสึที่แปลว่ารอนะครับ เป็นมัตเตะ มัตเตเตเน มัตเตเตเน ก็คือแบบรอหน่อยนะ อุรุคือขายนะ ก็เป็นอุตเตะนะครับ อุตเตะ อาโซบุ ลงท้ายด้วยบุ มุ นุ ให้เป็นอึนเดนะฮะ ก็เป็นอาโซบุ เป็นอาซงเดนะฮะ อาซงเด อ่านควบตัวโซด้วยนะครับ เดี๋ยวบางคนเป็นอาโซอึนเดไม่ใช่นะฮะ เป็นอาซงเด โยมุ เป็นยนเดนะครับ โยมุเป็นยนเด ชินุเป็นชินเด อย่างนี้นะครับ ถัดมาคำว่าคาคุ ถ้าลงท้ายด้วยคุให้เปลี่ยนเป็นอิเตะ คาคุเป็นไคอิเตะ ไคเตะนะฮะ ไคเตะ โอโยกุเป็นโอโยเด โอโยเด ฮานาสึเป็นฮานาชิเตะนะครับ ทีนี้มีข้อยกเว้นทุกคนโน้ตไว้นะ อิคุเนี่ย ปกติถ้ามาลงท้ายด้วยคุ มันจะต้องเปลี่ยนเป็นอิเตะใช่ไหม แต่เผอิญเสียงมันเป็นอิอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อเล็กแทนเป็นอิเตะ อิเตะนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะทุกคน กลุ่มที่สามนะทุกคนไม่งงนะ กลุ่มที่สามเนี่ยกริยาที่ลงท้ายด้วยสุรุ อย่างเช่นเบงเคียวสุรุ เป็นเบงเคียวชิเตะ ซัมโปสุรุ เป็นซัมโปชิเตะ อ่ะเซนเซเขียนให้ดูดีกว่า อ่ะนี่ฮะ เบงเคียวสุรุ เป็นเบงเคียวชิเตะ อ่ะ หรือคำว่าซังโปสุรุ เป็น ซังโปชิเตะ ซังโปชิเตะ โอเค อย่างนี้นะครับ เวลาผันรูปเป็นรูปเตะนะ ถัดมาคุรุ คุรุเนาะ ก็เป็น อันนี้ให้จำเลย ตัวนี้ให้จำนะ คุรุตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นคิเตะ คิเตะ ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย อ่ะ เรามาดูประโยคนะ <coughs> กรณีที่เราจะพูด verb มากกว่า สอง ตัวขึ้นไปว่าเราทำกริยาที่หนึ่งมาแล้วก็มาทำกริยาที่สองเนี่ย ให้เราผันเป็นรูปเตะนะครับทุกคน ประเด็นคือให้เราผันเป็นรูปเตะ ยกตัวอย่างเช่น 学校に行って日本語を勉強します学校に行って日本語を勉強しますตรงเนี้ยมันเกิดจากสองคำกริยา คำกริยาแรกนะฮะ เราก็จะพูดว่า 学校に行きますถูกต้องไหม แล้วก็คำกริยาที่สองก็คือ 日本語นะฮะ 勉強勉強นะ อันนี้ 勉強しますอ่า มีสองประโยค ประโยคแรกคือคำว่า 学校に行きますอันนี้นะครับ ไปโรงเรียน สอง 日本語勉強しますเรียนภาษาญี่ปุ่น ทีนี้เนี่ยเราจะพูดว่าฉันไปโรงเรียนแล้วไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียน ถูกต้องไหม ฉันไปโรงเรียนเพื่อไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเขาก็ทำอย่างนี้นะครับ อ่า แป๊บนึงนะปึ๊บ อิคิมัสนะอิคิมัสรูปพจนานุกรมคือคำว่าอิคุถูกต้องไหมทีนี้คุมันจะต้องเป็นอิเตะไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นตัวยกเว้นนะก็เป็นอิ เตะอย่างนี้เลย อิเตะนะฮะตามตัวอย่างนี้นะฮะกักโกนิอิเตะ นิฮงโกเบงเคียวชิมัสก็คือ I go to school and study Japanese นะครับ and study Japanese นะครับ กับชุกุไดโอชิเตะนะฮะซัมโปชิมาชิตะ ชุกุไดโอชิเตะซัมโปชิมาชิตะก็มีสองประโยคประโยคนึงคือชุกุไดโอซุรุ กับอีกประโยคนึงคือซัมโป ชิมัสถูกต้องไหมทีนี้อันนี้มันเป็นอดีตเนาะเพราะฉะนั้น ทำกันบ้านแล้วแล้วก็มาเดินเล่น verb ที่อยู่ข้างหน้าของมาชิตะ อ่า verb ที่อยู่ข้างหน้าของมาชิตะก็จะถือว่า verb เนี้ยกลายเป็นอดีตไปด้วยเป็นอันรู้กัน อ่านะครับเป็นอันรู้กันว่าชุกุไดโอชิมาชิตะแล้วนั่นแหละเออแต่เพียงแค่ว่าให้ดูความต่อเนื่องของกริยานะชุกุไดโอชิเตะซัมโปชิมาชิตะ ถัดมานะฮะโกฮะบังโกฮังโอทาเบเตเทริบิโอมิมัสนะทีนี้ นอกเหนือจากทำกริยาหลายอย่างแล้วเนี่ยก็ยังบอกลำดับการกระทำได้ด้วยนะทุกคนบังโกฮังโอทาเบเตกะระคือกินข้าวก่อน นะกินข้าวเย็นก่อน ถึง เทริเบลมิมัสก็คือแบบค่อยมาดูทีวีนะฮะโฮโนยนเดนะดูอะไรดู หนังสือนะเทกมิโอไคเตะอ่า verb ตัวที่หนึ่งนะอ่านหนังสือและเทกมิโอไคเตะก็คือเอ้ย อะไรล่ะแล้วก็เขียนจดหมายแล้วก็ยูบิงเคียวคุนิคิมัสนะฮะก็ง่ายๆคือแบบเอออ่านหนังสือก่อนนะนะครับแล้วก็เรามาลองเขียนจดหมายแล้วก็ค่อยไปที่ ค่อยไปที่ไหนไปที่ไปรษณีย์นะครับอืมอาเซเซยกตัวอย่างนะว่าแบบ กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะครับก็ ดูทีวีแล้วก็นอนนะครับอ่านะ 学校からฮะ帰ってนะ学校から帰ってテレビテレビを見てแล้วก็นอนนะฮะเนมาชิตะ อ่าอย่างนี้นะฮะ ความหมายก็คือว่ากลับมาจากโรงเรียนดูทีวีแล้วก็นอนเนี่ยครับก็ประกอบไปด้วยคำกริยาสามตัวอ่ะนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยว ทุกคนทำไปพร้อมกันนะทำไปพร้อมกันนะฝึกผันรูปเป็นรูปเตะนะครับฝึกผันเป็นรูปเตะนะครับมาเล็งชูพร้อมกันนะอันแรก อิคุนะครับลงท้ายด้วยคุแต่ว่ามันเป็นพิเศษก็จะเป็นอิ อิเตะนะครับอิเตะมิรุ เป็นมิเตะนะครับมิเตะ ตัวคันจิด้วยนะทุกคนมิเตะ โยมุลงท้ายด้วยมุเป็นอึนเดะก็เป็นย่นเดะนะครับย่นเดะ คิคุเป็นคีเตะนะฮะคีเตะลงท้ายด้วยคุใส่เป็นอิเตะ <coughs> เนรุ เป็นเนเตะ นะเนเตะ โอเคฮาตารากุ ฮาตาไรเตะนะเติมคำว่าอิเตะลงไปฮาตาไรเตะ โนรุเป็นโนเตะนะฮะโนเตะ โอโยกุอ่ะอย่าลืมเสียงเทนเทนนะครับโอ โอโยกุเป็นโอยงเด นะ โอ ยงเด อ๋อเซนเซผิดนะโอโยเด อ่าโอโยเดโทษทีโอโยเด สู้เป็นสุเตะ นะฮะสุเตะ สุรุเป็นชิเตะโอเค หายใจหายคอก่อนทุกคนหายใจหายคอ <laughs> นะฮะโอเคนะฮานาสเตะ ผ่านเป็นรูปเตะนะครับฝึกผ่านเป็นรูปเตะฮานาสึ เสียงซุเป็นชิเตะนะครับฮานาสึเป็นฮานาชิเตะ อ่าฮานาชิเตะ คาคุเป็นไคเตะนะเขียนไคเตะ เตะซึดาอุเป็นเตซึดัตเตะอ่านะฮะเตซึดัตเตะ มิเซรุมิเซเตะอันนี้ง่ายนะมิเซตุเป็นมิเซเตะโนมุเสียงอึ้นเป็นนนเดนะนนเดนนเด โอริรุเป็นโอริเตะ นะครับโอริเตะ ข้าวอุลงได้ที่สุ ลงท้ายด้วยอุกลายเป็นซื้อเล็กคัตเตะ นะฮะ อาอุเป็นอัตเตะ คุรุ อันนี้เป็นคำเฉพาะนะครับ เป็นคิเตะอันนี้เฉพาะนะทุกคนไม่ผ่านไปตามแกมมานะครับเป็นตัวเฉพาะออกมาเลยคิเตะทาเบรุเป็นทาเบเตะอ่าเซนเซชอบยกตัวอย่างนี้มากที่สุดเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม นะครับโอเคนะแคปหน้าจอนี้ไว้เลยก็ได้นะครับใครที่แบบเพิ่งจะฝึกฝนการผันเรื่องเตะเนาะอ่ะถัดมา สี่ประโยคพอ I went to library and then I borrow a book มีสองกริยากริยาแรกมีความหมายว่า ไปเนาะ แล้วกริยาที่สองก็คือยืมหนังสือ กริยาไหนเกิดก่อน ก็ต้องไปก่อนถึงจะยืมหนังสือได้ใช่ไหมครับ อ่าเนาะต้องไปก่อนก็คือโตโชกังนี้อิเต อิเต้นะฮะ แล้วก็ยืมหนังสือโฮโงนะฮะ คาริมาชิตะ เราต้องใส่คำว่าตะด้วยนะทุกคน คาริมาชิตะ อ่านะ คาริมาชิตะ คือแบบไปห้องสมุดแล้วก็ยืมหนังสือนะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ย ต้องเห็นไหม เป็น verb ช่องสองเหมือนกันทั้งคู่เลย ทุกคนเห็นปะเนี่ยภาษาอังกฤษนะ ไม่เหมือนภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาบอก verb ข้างหลังอันนี้อันเดียวนะ แต่อังกฤษใส่ verb ช่องสองสองตัวเลยอะ <laughs> นะ อ่ะ today วันนี้ I wash my clothes and tidy my room นะ and then I watch ที วี โอเค ก็ verb ตัวที่หนึ่ง สอง นะ แล้วก็สาม Tidy นี่แปลว่าอะไรเนาะ เซนเซก็ไม่แน่ใจนะ Today ก็คือ เคียว นะ เคียว วันนี้ Wash my coat ซักใช่ไหมครับ ฟุกุ โออารัตเตะ ซักเสื้อผ้า Tidy my room น่าจะแปลว่าจัดห้องนะครับ room ก็เป็น room ได้เลย อ่ะ หรือว่าเฮยะก็ได้ เฮยะโอ tidy คาตาสึเคเต อ่านะ Tidy my room and then ดูทีวีก็เท เทเลบิโอมิมาชิตะ อ่า ต้องลงท้ายด้วยตะเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เป็น ed เนาะ เป็น ed หมดเลยนะฮะ เป็น verb ช่องสอง อันนี้ก็ต้องเป็น มาชิตะ นะครับทุกคน แต่มีแค่เพียงสาม verb อ่ะ ถัดมา I met my friend and drank a coffee at the cafe อ่ะ เจอเพื่อนก่อนแล้วถึงอะไร กินกาแฟเนาะ เจอเพื่อนนะครับก็ เพื่อนก็คือโทโมดาจินิใช้นี้นะ อัตเตะ อ่า เจอเพื่อน อัตเตะ ที่ร้านนะครับ มิเซ มิเซเดะ นะครับ มิเซเดะ ใช้คำช่วย at นะฮะ โคฮี เออ คำว่า โคฮีชอปปุดีกว่า โคฮีชอปปุ เดะ อ๋อ คาเฟ่ มันมีคำว่าคาเฟ่ตรงๆนะ เซนเซโทษที เอาตรงๆเลย คาเฟ่ นะครับ แล้วก็ โคฮีโอโนมิมาชิตะ เออ แปลอย่างนี้จะตรงกว่านะครับ โทโมดาจินิอาเตะ เอ้ย เจอเพื่อน แล้วก็ คาเฟ่เดโคฮิโอโนมิมาชิตะ อ่า อันนี้ เอ่อ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน มันจะมีการใช้ tense ที่คู่กัน อันนี้คือ past simple tense กับ past perfect นะครับ กับ past perfect tense เป็นที่แบบซ้อนกันนะครับ ซ้อนกัน จริงๆ จริงๆรู้สึกว่ามันแปลอย่างนี้นะเซนเซโทษทีนะ กริยาอันนี้ต้องเกิดขึ้นก่อน เดี๋ยวเซนเซปรับก่อนนะ แม่นเรื่อง tense นิดนึง แล้วก็โทโมดาจินี้ ไอมาสตะ เออ ต้องปรับเป็นอย่างนี้นะฮะ ถึงจะถูก เพราะว่า had drink a coffee เนี่ย เป็นกริยาที่เขาเรียกว่าในอดีตเนี่ยกำลังกระทำอยู่ถูกต้องไหมกำลังกระทำอยู่ล่ายาวมาพักหนึ่ง แล้วชั่วขณะนั้นน่ะ ชั่วขณะที่ทำกริยานั้นน่ะ ดันไปเจอเพื่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ คาเฟ่เดโคฮิโอนุนเดขณะที่กินกาแฟอยู่อ่ะ ดันไปเจอเพื่อนพอดีนะครับ เออ เนาะ ภาษาอังกฤษอันนี้ทุกคนก็โน้ตไว้เลยนะครับ มันเป็นเรื่องของ present เดี๋ยวเซนเซเขียนให้ดีกว่านะ P past perfect นะ past perfect บวกกับ past simple นะครับ อืม โอเค I took a shower and ate breakfast อาบน้ำก่อนกินข้าวหรือกินข้าวก่อนอาบน้ำ ต้องอาบน้ำก่อนเนาะ อาบน้ำก่อนก็คือคำว่า shower シャワーを浴びてนะ シャワーを浴びて朝ごはんを食べましたโอเค ข้อสามอาจจะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแปลผิดนะฮะ เป็นไงทุกคนยอดเยี่ยมไหม ก็เดี๋ยวสำหรับบทที่ ยี่สิบสอง นะฮะ これで終わります นะครับ ใครที่รู้สึกว่าแบบโอ้ยความรู้ภาษาญี่ปุ่นกับอังกฤษนี้แบบเริ่มแน่นปึก เริ่มแน่นปึกนะทุกคน เออ เพราะเซนเซจริงๆเซนเซก็มีสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่ากะว่าเดี๋ยวเอาญี่ปุ่นนะให้มันเรียบร้อยแล้วก็เสร็จหมดก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันที่บทต่อไป